เจนก็จะไลฟ์สดอีกสักเนาะสักแป๊บหนึ่ง สักแป๊บนิดหนึ่งนะคะทุกคน โอ้ยจังเป็นอย่างบุสัญญาณกันเลยพี่น้อง นี่เสียงเพลง รีบปิดรีบเปิดแล้วรีบปิดนะเสียงเพลงเข้า สัญญาณโอเคไหมทุกคน นั่งอยู่กับที่สัญญาณน่าจะโอเคอยู่นะ หรือยังเป็นภาพมัวๆอยู่ แต่ก่อนนี้ก่อนที่จะมีตรวจสอบเนี่ย เยอะๆ เป็นหมดเลยมา ทางอุบลก็เหมือนกันนะวันนี้เพื่อนๆที่ไลฟ์สดเขาก็บอกว่าอุบลก็หนาวหนาวมา 2-3 วันที่ มันบ่เห็นมันไลฟ์ สัญญาณไม่ค่อย โอ้ย สวัสดี เจนก็จะไลฟ์สดอีกสักเนาะสักแป๊บหนึ่ง สักแป๊บนิดหนึ่ง ตรงนี้ปะ ดารานี้ก็ใครเติมเราผู้เพิ่นผ่านแล้วอ่ะ เฮ็ดเป็นซะละเนาะ เพราะว่าทุกปีอ่ะช่วงวาเลนไทน์อ่ะเจนจะมาเก็บสตรอเบอรี่ทุกปี ดารณีจันทบุตรก็สวัสดีแม่ขนมเข่ง โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้ก็เด้ พ่อใหญ่กมลแล้วเปิดเพจเปิดนั่นสิตอนนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ลูกสามด้วยขอบคุณน้องเบน ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณใบบัวเวทีพี่ลม บรรยากาศ สัญญาณบอดี อะไรสัญญาณบอดี สัญญาณไม่ดีเหรอ บรรยากาศค่ะ ปิดหน่อย แต่ดูในนี้แล้วสัญญาณแบบ เป็นภาพไม่ชัดอะเป็นภาพกระตุกกระตุก สวัสดีครับ อุ้ยเพื่อนๆดูดอกไม้ อุ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำคลิปตรงนี้เพื่อนๆดูดิ เมื่อกี้สัญญาณโทรศัพท์พี่เจนหาย กำลังไลฟ์สดดีดีสัญญาณหาย โอ้ย สวัสดีทุกคน เพราะบ่ให้นาทีรถ เมื่อวานนาทีขึ้นตั้ง60 นาทีพุ่น <laughs> สวัสดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณแม่ขนมเคง ขอบคุณคุณทองแอน ขอบคุณดารณีจันทบุตร ขอบคุณเจนจิลาประโมนตา อัน ล็อกรถแล้วก็สิย่างไป แล้วก็หนึ่งทั้งสัญญาณด้วยทั้งเวลาไปเที่ยวบางทีก็เกรงใจดีจ้าแม่ขนมเคง สวัสดีค่ะคุณทองแอน เดินทางปลอดภัยเด้อจ้าแม่ ไปตลาดค่ะดารณี ให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะคุณเบนดารณีสวัสดีคุณเบนนะคะ เสียดายนึกว่าสัญญาณแบบว่า จะดีๆ จะไลฟ์สดพาเพื่อนๆดูบรรยากาศบนเขาค้อสัญญาณไม่ค่อยดีเลย <laughs> เฮ้ย จริงๆอ่ะทีแรกพี่เจนคิดอยู่นะ ถ้าไม่มีสัญญาณก็จะไม่ไลฟ์สด2 วันเนี้ย เฮียขับรถดีๆหน่อยเดี๋ยวพี่เจนหักเงินเดือนเด้อพะนะโอ้ยอะสวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
เฮียแล้วนั่น แล้วละเอียดแล้วเป็นคนละเอียด ยังมีเจนขันมาขอบคุณมากๆค่ะ เห็นว่าพี่น้อง มันก็เป็นแบบทานค่ะ มาถึงที่พักแล้ว สวัสดีจ้ะพี่เจนเป็นไงห้องพักหวานไหมแต่ว่าเฮียตีคือพี่เจนเลย <laughs> แม่นปะเออ เฮียตีแล้วสิเป็น เดี๋ยว5 นาทีพี่เจนก็จะลงไลฟ์แล้วล่ะดารณีจันทบุตร เพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยดีแต่ในนี้มันก็มีอยู่4 ขีดอยู่นะสัญญาณ แม่ขนมเข่งนะคะขอบคุณดารณีจันทบุตรขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่แวะมาให้กำลังใจขอบคุณเจนจิลาประโมนตาขอบคุณ นึกว่าแมนตกเวทีไปแล้วสันดอย ตกไปแล้ว โอ้ย อีก3 นาทีอีก3 นาทีพี่เจนก็จะลงแล้วนะ เดี๋ยวอีกสัก5 นะ โอ้ยหลกบ้านเหรอพี่น้อง มารอบ2ค่ะทุกคน ดัง เอาเด้ ขันเราอยากไปสิให้เราไปผู้เดียวพอเราเซินไปห่างกันไปซื้อของอยู่ห่างกัน แล้วสิโดนไหมแล้วสิซื้อนั่นโดนแล้วสิเลือกนั่นเลือกนี่ พอจอดรถแล้วเขายังชั่วใช่ไหมภาพไม่กระตุกใช่ไหมแต่มันก็ลายๆอยู่ใช่ไหม ให้ได้ถึงครึ่งชั่วโมงเนาะ อีก2 นาทีก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคนขอบคุณมากๆที่แวะมาเป็นกำลังใจให้นะคะ มาเราจะไปนี่กันทีเนี้ย ไปตลาดกันค่ะทุกคน มาค่ะ อีก3 นาทีอีก3 นาทีพี่เจนก็จะลงแล้วนะ ข่อยก็มักเลาะ มัก ไหมคะทุกคน โอ้จังเป็นอย่างบุสัญญาณกันเลยพี่น้อง อึบ มาค่ะ อันนี้ดูสตรอเบอรี่ ว้าวบรรยากาศดีดีเลิศ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน คิตรี กี้เปิดบ้านตอน 4:30 แล้ว เปิดบ้านได้20 นาทีมั้งขึ้นภูเขาแล้วก็สัญญาณหายไป คงได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนครบแล้ว บ๊ายบายนะคะ